วันนี้ผมอยู่ที่ ร้าน store ของมหาวิทยาลัย Cal Poly Pomona ครับ ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย ข้างหน้าก็ทำน่าสนใจครับ ก็คือปลูกต้นไม้ ที่นี่ก็มีผัก ผักผลไม้ขายรวมทั้งมีต้นไม้ขายด้วยครับ เขาก็เอา ล้อรถใหญ่ล้อรถแทรกเตอร์ มาปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็ตกแต่ง แบบ คริสต์มาสนิดหน่อย นี่ก็เป็นต้นกุหลาบอันนี้อย่างใหญ่มากครับ ก็สวยดี แล้วก็คนงานก็จะเป็นนักเรียนของมหาวิทยาลัยครับ นี่ก็เป็นรถ ฟาร์มสมัยก่อนนะครับ แล้ว มหาวิทยาลัย Cal Poly Pomona จะมีเนื้อที่ผมว่าเป็นร้อยๆเอเคอร์เลยนะ แล้วก็เขามีชื่อทางด้านการเกษตรนะฮะแผนกเกษตรแล้วก็ วิศวะด้วยนะครับ แล้วก็เขาก็มี greenhouse ใหญ่แล้วตรงนี้ก็ ก็มีแบบ greenhouse สำหรับทดลองปลูกอะไรต่างๆ อันนี้ก็เป็นต้นส้มนะฮะ อ๋ออันนี้ก็บอกให้ มาเก็บได้ปอนด์หนึ่งเหรียญยี่สิบห้า ครับ เนี่ยครับอ๋อมาเก็บเฮ้ยทำไมเราจะเก็บมันก็ไม่เร็วนะ เนี่ยเยอะมากเลย นี่นะฮะ จะทาน คือจะไปคั้นก็ได้หรือว่าจะทานเป็นชิ้นๆก็ได้นะครับอืมเยอะมากเลย ลูกก็ นี่ฮะ ลูกก็ใหญ่เนี่ยครับเปลือกก็จะหนานะฮะ เต็มไปหมดเลยครับ ลูกใหญ่ ครับอาจจะมาเก็บไปกินน่าจะอร่อยสดๆนะครับ เก็บไปแล้วไปชั่งข้างในครับ ยังไงเดี๋ยวไปดู ข้างในเราไปดูเนอร์เซอรี่ที่เขาขายต้นไม้นะฮะผมอยากจะมาดูพวกผัก ไปปลูกเหมือนกันครับ สึกนี่จะเป็นต้นโอ๊กนะฮะ ใหญ่ๆนี่ต้นโอ๊ก ข้างหลังจะเป็นเนื้อที่ของเขาใหญ่ครับ อย่างที่บอกเป็นมีเนื้อที่เป็นร้อยๆเอเคอร์ แล้วก็ด้านนู้นจะเป็น greenhouse นะฮะ เห็นทราบเห็นชัดหรือเปล่า เห็นหลังคาเนี่ยนะฮะ มีเยอะเลย ทดลองการปลูกอะไรต่างๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด แต่ร้านก็ยังเปิดอยู่นะฮะ ให้เข้าด้านนู้น ให้เข้าด้านเดียว ต่อไปเข้ากัน ต้นส้มนี่เป็นพันธุ์ Navel นะฮะ N A V A L Orange ก็ใช้สำหรับทำน้ำอะไรได้นะฮะ หรือจะทานอย่างที่บอกผ่าออกมาแล้วก็ทานเปล่าๆก็ได้ นี่ก็จะเป็นเนื้อที่ ก็ซื้อ ซื้อนี่มาปลูกครับ อันนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆมัสตาร์ด Red Red Rain มันก็จะทานแล้วเผ็ดหน่อยๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น วิตามินกรีนเขาบอกว่ามีวิตามิน A เยอะครับ มาอย่างเงี้ย ซื้อไปปลูกสองต้น สามต้นทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศสวยมากครับ ทางนั้นก็จะเป็นปลูก เข้าใจว่าปลูกเป็นองุ่นนะฮะ แต่มันก็ เหลืองหมดแล้ว ด้านนู้นนะครับ นี่น่าจะเป็นต้นอะโวคาโดนะครับ ทีนี้ญาติผมหลานเขามีสวนอะโวคาโด คราวหน้าผมก็จะถ่าย ไปที่สวนเขาแล้วก็ถ่ายต้นอะโวคาโดมาให้ให้ดูนะครับ เนี่ยครับนี่ก็เป็นสวนองุ่นนะครับ จะปลูกเป็นลักษณะเนี้ยให้มันเลื้อยไปเรื่อยๆ ครับผม